อีกขั้นตอนนี้ไปแล้วฝาข้างหนึ่ง ช่างระดับขั้นเทพเลยนี่แป๊บเดียวเลยหมดไปแล้วข้างหนึ่ง
เจ๊เนี่ย
โอ้แน่นอนเลยวะธรรมดาเด้นี่ แป๊บเดียวหายพริบตาเดียวเลยหายไปแล้วข้างหนึ่ง โอ้แน่นอนแท้ วันนี้หมดแท้ๆหลังคา หมดเลยสังกะสี หมดไปแล้วข้างหนึ่ง
บอกว่าสองมือแล้วเจ็ดสองมือแล้ว
โอ้ดูว่าพอแต่แกว่า2 วันแล้ว วันนี้สังกะสีหมดเลยเด้นี่ไม่เหลือดอกนี่
เกียร์เลยพี่
เห็นรูปเห็นร่างเลยเห็นโครงเลยตอนนี้
นี่ เกียร์นี่เกียร์นี่เกียร์นี่เอาออกเลย นี่ทำเองเนี่ย
หมดไปแล้วข้างหนึ่งครับพี่น้อง วันนี้หมดเลยสังกะสีไม่เหลือ2 วันเสด็จเพาะ หลังคาที่เขารื้อแล้ว หลังคารื้อแล้วทีนี้เหลือแต่โครงเหล็ก
หายหมด
นะ
หายหมด อันนึงหาย
อืม
อยู่ในปูน
มันได้แค่สองคน
ซอลตะแดกสังสีกิโลเจงหมดเลยนี่
ใหญ่ใหญ่แค่สองคนนี่ครับพี่ แยกกันแค่สองคนนี่เลย
ยกก็ยกสองคนนี่แหละ
กี่วันพี่กี่วันนี่ พอเดือนไหมพี่
ทำไม่
เดือนนะครับ ทำมาเรื่อยๆครับ
หรือสองคนก็ยกสองคนเด็ก
ขยายมันตัดเป็น
วิวทิวทัศน์บนหลังคา
เสียเวลา เออทำไม เร็วกว่า